ครบรอบหนึ่งเดือนนะคะหลังจากที่น้ำลดตอนนี้ชาวบ้านชาวชุมชนริมฝั่งแม่น้ำมูลเริ่มจะกลับเข้าไปอยู่บ้านกันได้แล้วนะคะแต่คุณผู้ชมค่ะยังคงมีการถอดบทเรียนสิ่งที่เกิดขึ้นกับประสบการณ์เจอภัยน้ำท่วมอย่างต่อเนื่องและคาดการณ์ว่าในอนาคตน้ำท่วมจะมาถี่และรุนแรงมากขึ้นนะคะล่าสุดค่ะเขามีการจัดกิจกรรมถอดบทเรียนและแชร์ประสบการณ์การรับมือภัยพิบัติในระดับชุมชนจัดที่อุบลราชธานีนะคะงานนี้มีเครือข่ายอาสาสมัครภัยพิบัติชุมชนกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คนจาก สิบเอ็ด จังหวัดร่วมด้วยค่ะพิกัดนี้คุณชลธีช่างเรือนกุลนะคะเครือข่ายสิทธิชุมชนพัฒนาภูเก็ตเดินทางข้ามภูมิภาคเลยค่ะจากใต้ไปแลกเปลี่ยนเรื่องภัยพิบัติในพื้นที่ภาคอีสานก็ปักหมุดรายงานเข้ามากับซีไซส์ค่ะหนึ่งในชุมชนที่มีการลงแลกเปลี่ยนประสบการณ์การรับมือน้ำท่วมรอบนี้ก็คือที่ชุมชนหาดสวนสุขได้ยินกันบ่อยๆนะคะชุมชนนี้ชุมชนหาดสวนสุขอำเภอวารินชำราบของอุบลราชธานีค่ะที่นั่นน้ำท่วมนานกว่าสามเดือนนะคะชาวบ้านต้องอพยพออกไปอยู่นอกชุมชน แต่จากประสบการณ์ที่เคยน้ำท่วมมาก่อนหน้านี้ค่ะทำให้ชุมชนจัดการระบบอาสาสมัครเฝ้าระวังชุมชนสร้างบ้านลอยน้ำจากวัสดุที่เคยใช้ทำกระชังปลาเนี่ยนะคะเอาไว้เก็บสิ่งของเอาไว้อยู่อาศัยชั่วคราวเอาไว้เฝ้าสิ่งของค่ะรวมถึงเป็นที่พักของอาสาสมัครเฝ้าระวังภัยชุมชนด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่เกิดขึ้นจากน้ำท่วมรอบนี้ค่ะ
ตัวนี้มันลอยน้ำขึ้นคือแม่เขาก็จะผูกไว้กับกับกับเสาบ้าน คือตรงนี้น้ำน้ำท่วมถึงห้าเมตร แต่หลังนี้จะลอยเป็นหลังเดียว แล้วก็จะผูกไว้ยึดไว้กับเสาบ้าน เพราะถ้าไม่ยึดน้ำมันแรงมันก็พัดไป ก็ต้องช่วยกันผูกไว้ค่ะ มีเหล็กมีถังแล้วก็มันเป็นโครงเหล็กหมดค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่เต็มร้อยเพราะว่า มันต้องอยากได้โฟมมายัดนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ไม่มีโฟมมันก็จะแบบว่ามันจะบีบตัวแล้วมันจะทำถังเวลาอากาศมันเข้ามันบีบตัว มันก็จะทำให้ถังแวบ ตัวนี้มันลอยน้ำขึ้นคือแม่เขาก็จะผูกไว้กับกับกับเสาบ้าน คือตรงนี้น้ำน้ำท่วมถึงห้าเมตร แต่หลังนี้จะลอยเป็นหลังเดียว
นั่นแหละค่ะนอกจากนวัตกรรมบ้านลอยน้ำทีมอาสาสมัครภัยพิบัติชุมชนยังได้ร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการจัดการภัยพิบัติระดับชุมชนนะคะเป็นรูปธรรมของการจัดการภัยพิบัติชุมชนค่ะจากภัยน้ำท่วมซ้ำซากที่เครือข่ายชาวอุบลเขาเจอกันอย่างต่อเนื่องก็ทำให้เห็นว่าชุมชนสามารถช่วยกันลดความสูญเสียได้ไม่น้อยและที่สำคัญอาสาสมัครยังสามารถที่จะออกไปช่วยเหลือชุมชนอื่นๆได้ด้วยค่ะ
โอกาสน้อยที่เราจะมาเจอกันทั้ง สิบสอง จังหวัดแบบนี้ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะ หลังจากน้ำท่วมอุบลราชธานีก็ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมแล้วก็ให้กำลังใจ สิ่งสำคัญที่เราคิดว่า หลังจากที่กลับไป หรือว่าระหว่างที่อยู่ด้วยกันเนี่ยก็จะได้รู้จักกันมากขึ้นมีความสัมพันธ์กันมากขึ้น แล้วก็มีกิจกรรมที่หลากหลายทำให้ให้คนได้มีโอกาสได้มาพัฒนาศักยภาพของตัวเอง เป็นประสบการณ์หนึ่งที่พวกพี่น้องที่พี่น้องที่มาเนี่ยจะได้ทำแล้วก็ได้ปฏิบัติการ และคิดว่ากลับไปเนี่ยเขาจะได้บทเรียนตัวนี้ได้ประสบการณ์ตัวนี้ไปใช้ในพื้นที่รวมทั้งการประสานความร่วมมือให้แนบแน่นมากขึ้นแล้วก็ช่วยเหลือกันในประเด็นต่างๆที่พื้นที่ยังไม่ยังไม่มีพื้นที่ที่ไหนทำอยู่แล้วก็จะได้ไปช่วยหนุนเสริมกัน
จะเห็นว่าเรื่องภัยพิบัติมันไม่มีพรมแดนจริงๆนะคะคุณผู้ชมสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องนวัตกรรมการรับมือกันได้โดยเฉพาะถ้าสร้างความเข้มแข็งระดับชุมชนได้ก็จะเป็นกลไกสำคัญในการลดความสูญเสียภาพที่เห็นเมื่อสักครู่ก็จะเห็นว่าจากใต้ข้ามมาอีสานเพื่อแลกเปลี่ยนเรื่องนี้เพราะเอาเข้าจริงๆปกติแล้วช่วงปลายปีจนถึงต้นปีก็คงต้องจับตาสถานการณ์น้ำฝนแล้วก็น้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ภาคใต้ด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาของคุณเล่าเราขยายแล้วค่ะสัปดาห์หน้าพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ